สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ในโหมดมัมมี่วิหารฟาโรห์นะครับ และปืนที่ผมจะมาใช้เนี่ยก็จะเป็นปืนบอมหมูนะครับ เพราะว่าห้องนี้ไม่รู้มันจะโนอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ปกตินะครับผมไปมีใครจะเป็นมัมมี่เปล่า เป็นเปล่าโอเคไม่มีนะครับ มาสบายๆครับชิบหายแล้วมีฟาโรห์อยู่ด้านหน้า แตกแล้วมั้งไอ้เหี้ยแตกเรียบร้อย มาครับผม มาพร้อมลุย เฮ้ยมัมมี่เกิดยิงดิโอ้กระเด็นไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาแล้วล่องหนมาแล้วเว้ย กระเด็นกลับมาที่เดิม ยิงให้มันเด้งอีกเอาไปไหนแล้ววะ มาต้องได้ยิงครับผม ข้างล่างมีกล่องกระสุนนะครับ ยิงไปเลย มาเราต้องแบบว่า ใจเย็นหน่อยนะครับ เวลายิงแล้วคือมันเด้งไงนะครับแต่เพิ่งรีบยิงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลืองกระสุนไงนะครับเอาชิบหายด้านหน้ามา เรียบร้อยแตก แล้วดวงวิญญาณลอยไปไหนเนี่ย เหมือนผมเห็นหรือว่าคิดเองวะ ยิงมัน เรียบร้อยสะกิดไป ก็ยังดีนะครับ อ้าวคราวนี้ยิงไม่โดนโอเคไม่เป็นไร ข้างล่างมีกระสุนให้เก็บกูไปก่อนโอ้โหโดนจนได้ อะไรอ่ะ โดนได้ไงนี่ไงแตกไปดิ ห้องนี้มันไม่โนเลือดนะครับ มันก็อาจจะมีพวกแบบใส่เลือดมาเกินก็ได้ แตก มาครับ ที่เหลือก็น่าจะอยู่บนหอหมดแหละ ปาระเบิดให้มันลงมาแล้วกัน สักคนหนึ่งไม่มีใครร่วงมาเลยนะครับ ก็ถ้าเล่นเป็นมัมมี่ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นไปข้างบนยาก นะครับเพราะว่า เจอพวกบอมสีดูยิงอัดโตเน้นๆก็แตกแล้วนะครับบอมหมูสัก2-3 นัดก็น่าจะแตกเหมือนกันนะครับมันบางมากบอกเลยมาเล่นเซิร์ฟไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับเซิร์ฟจีนนี่คือมัมมี่โคตรอึดนะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้วิ่งไปบนหอกันนะครับเราไปเล่นกันข้างบนหอดีกว่าปะ ถ้าอยู่ B มันแบบ ยากอ่ะจริงๆสำหรับผมนะเล่น B คือมัมมี่มันกระโดดขึ้นขอนไม้ได้ไงนะครับพวกตัววิ่งเร็วๆไม่สิวิ่งช้าๆก็กระโดดถึงเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าเป็นปะเนี่ยไม่เป็นนะโอเค แม่งชอบปาระเบิดหมอกอันนี้มาแล้วกูมองไม่เห็น อย่างนี้เลยแล้วกัน ยิง แตกไปหนึ่ง ไม่โดนแล้วเฮ้ยมัมมี่เกิดล่องหนเกิดครับ ยิงไปอันที่3ไม่แตก อ้าวเพื่อนยิงแตกกำลังจะยิงเลยเฮีย มามัมมี่กับคนก็ครึ่งๆนะครับตอนนี้ สิ่งที่ควรระวังนะครับก็คือมัมมี่ตัวปาระเบิดเนาะ มาดูสิว่าเราจะได้ยิงมัมมี่หรือเปล่านะครับจะได้ยิงกี่ตัวตอนนี้คือยิงไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวรอมัมมี่ขึ้นมาเลย คือแบบต้องยิงดักอะถ้ามัมมี่ขึ้นมา แม่งไปไหนแล้ววะ แม่งเปลืองกระสุนเล่นอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับช่างมัน ตอนนี้ยังแบบชิวๆครับผมยังไม่มีพวกเกียร์ห้องเนาะ เดี๋ยวรอมีพวกตัวเกียร์ห้องก่อน ต้องคอยแบบสอดส่องด้วยนะครับเผื่อเจอมัมมี่ล่องหนนะครับแม่งถ้าเกิดตัววิ่งเร็วๆนะ คือมันจะมองยากมากนะครับ บางที จะมีเกิดไหมจะมีวิ่งขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ดูกัน รอเลยครับผมโอ้โหสี่รูแม่งเถื่อนเกิน ไล่ล่ามัมมี่เลยเหรอ เกินไปเปล่า อุ้ยไอ้เหี้ย ไปไหน แตกไป เฮ้ยเมื่อกี้ผมยิงเด้งมา แล้วมันจะลอยผมเมื่อกี้ แต่ตอนนี้แม่งแตกไปแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวเรามัมมี่ขึ้นมานะครับกระสุนตอนนี้เหลืออีก14นะครับโอเค พอเล่นอยู่ ข้างบนก็อาวุธหนักกันทุกคนอ่ะบอกเลย เอ้ยมัมมี่ขึ้นมาเว้ย ยิงโดนปะวะไม่โดนสักตัว ชิบหายชิบหายยิงช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหเปลืองลูกอีกแล้วกู โคตรเปลือง ขึ้นมาอีกแล้วเอ้าไอ้เหี้ยกูเปลืองไหมเนี่ย เอ้ากูยิงไม่โดนอีกโอ้โหแม่งไปไหนกันหมดวะ ยิงแล้วไหลตกลงไปข้างล่างแน่เลย มาเพื่อนขึ้นมา ยิงให้แล้ว ล่องหนขึ้นมา ไหนไหนล่องหนไปไหนแล้ว แต่บอกนะว่าตายไปแล้วอ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนแล้วมาเห็นตัวหนังสือเป็นสีแดงเมื่อกี้ อะไรวะ รู้ไหมกระสุนผมหมดเพราะอะไรเพราะยิงว่าวนี่แหละ แม่งยิงไม่โดน ไม่เป็นไรนะครับช่างมันหลายคนเขาก็เคยพลาดอย่างนี้แหละ เจอชาวบ้านเขายิงแบบไปก่อนไงนะครับแล้วเราก็อด มา โอ้โหเกือบแตก กระสุนไม่มีเล่นแล้วเหลือนัดสุดท้ายแล้ว มา หมดแล้วหมดเลยนะ ยิงแม่งเลย มาเหลือแต่ปืนพกลูกซองเนี่ยกระสุนน้อยแต่มันก็มันก็แรงดี เฮ้ยมันมาแล้ว เพื่อนฝากด้วย โอเคแม่งไปกันหมดแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ต้องเจอปืนพกลูกซองผมหน่อยพกตัวแรงตัวเนี้ยบอกเลย นี่เอาระเบิดกูไปกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เจอช็อกบอมไปหน่อย แม่งขึ้นมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห อยู่ดีก็ตามมาตุยผม มา ไปครับผม ไปหอเหมือนเดิมเลย วิ่งไปวิ่งไปครับวิ่งไป มาแล้ว ผมว่าต้องมีคนเป็นไว้ข้างบนอ่ะเชื่อผมปะ เดี๋ยวปาระเบิดควันแม่งเลย นะ ผมนี่ปืนรอก่อนเลยแล้วกันบนหอเป็นบนหอเป็น ข้างล่างหอก็มีเฮ้ยบนหอมีเพื่อน ยิงดิ แตกยังไม่แตกก็แหละเฮ้ยข้างหน้าก็มา ยิงไม่ดิ โอ้เพื่อนแม่งเอาไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับไป มาแล้ว ขอกระสุนหน่อยเอากระสุนไม่มีหรอข้างบนหายแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลงไปข้างล่าง กับดักวางระเบิดวางดีไหมเสียวตัวเองแบบวิ่งวนมาเจอแล้วตายหาอย่างเงี้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวช็อกบอมไปหน้าสั่น โดนด้วยเว้ย โดนมัมมี่ด้วยว่ะ มาครับวิ่งวิ่งลงวิ่งลงนะ รอมัมมี่เลยครับถ้ามัมมี่เกิดด้านหน้าก็ ไอวอลปิดแม่งนะครับ <laughs> มามันไม่น่าจะมีเกิดหรอกตรงนี้มั้งนะ เอาเพื่อนห้าวเพื่อนห้าวเอาวิ่งสวนกันมา ไม่แตกได้ไงงง ระวังมัมมี่เกิดด้านหน้าครับพอ โย่มัมมี่ไปไหนหมด ไม่ขึ้นมาหาหน่อยเหรอ ข้างล่างมีอ่ะเนี่ยยิงกันเนี่ยเอามีด้วยเว้ย ไอ้เพื่อนมึงก็กระโดดเล่นเนาะเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก อ่ะกระโดดเล่นบ้างอ่ะ มาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยิงดักไว้ก่อน ไม่โดนไอ้เหี้ยติดเสา เสียลูกไป1ลูกเลย2ลูกด้วยแหละ โอเคไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บพวกกล่องพวกนี้ก่อนนะครับ เคลียร์ไม่ได้มีกระสุนมาเพิ่มอ้าวได้ระเบิดเกียร์มาแทนโอเค ระเบิดเกียร์ก็พอได้อยู่ ชั่วคราวนะครับแบบว่าเวลามัมมี่แบบยังไงอะ เนี่ยเวลายิงแล้วมันไหลอะ ไหลไปไกลด้วยนะเซิร์ฟไทยเราเนี่ยมันไม่เหมือนเซิร์ฟจีนไง เฮ้ย ยิงตัวกูทำไมเนี่ย กล่องกระสุนเก็บก่อนเอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนเอาไป อดแดกไอ้สัตว์ เฮ้ยว่าไงว่าไงนี่ต้องเจอสเต็ปหลอกไปแล้วเว้ย เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้เหี้ย มายิงแม่งเลย มึงกระโดดเหรอโอ้โหเปลืองลูกอีกแล้วกู สัตว์เอ้ยให้กูยิงบ้าง ให้ยิงบ้างดี แหม่งยิงบ้าง มามึงจะขึ้นเหรอไม่ไงสัตว์ เจ็บไปดิ ไปไหนแล้ววะ นี่เลย โอ้โดนแค่เนี้ย ไอ้เหี้ย กระสุนเหลือเล่นอีก3นัดแล้วเนี่ย มามึงขึ้นมาเหอะขอยิงแบบเน้นๆแล้วกัน เอากูยิงอะไรเนี่ย เอาไอสัตว์ไม่เหลือเล่นแล้ว ปล่อยแม่งหมดไปเลยแล้วกัน แต่ว่าเวลาใกล้หมดแล้วนะครับไม่เป็นไร ย่อ ตั้งไอ้วอลปิดแม่งเลย ไม่ให้มัมมี่ขึ้นนะครับ กับดักวางระเบิดด้วยเสริมเผื่อมีโง่ที่ไหนวิ่งมาชนเอากูตก ไอ้เหี้ยเกือบแตกแล้ว โหเกิดอยู่ตรงหอด้วย ขอวางเลยละกัน มาวางไว้ก่อนนะครับแล้วก็ซ้ำด้วยระเบิดหมอกปึ๊บโอเควิ่งขึ้นไปเลย มาเพื่อนเพื่อนช่วยกันปาระเบิดหมอกครับผม อ้าวกูเป็น what the fuck โดนแน่ เรียบร้อยแตกไปแตกไปเอ้าสัตว์หลบได้ไงวะเด็ดเค เดี๋ยวผมวิ่งสวนลงไปข้างล่างไม่ได้เพราะว่ามันมี ไอ้ระเบิดเคมองผมอยู่นะครับไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเชี่ยกระเด็นโคตรสูงแตกเรียบร้อย มาครับมันต้องมีคนวิ่งขึ้นหอบ้างแหละมาเราวิ่งสวนไปเลย ระเบิดผมน่าจะหายไปแล้วแหละมั้งโอเคหายไปแล้ว เดี๋ยวมันมีคนวิ่งขึ้นมานะครับ ไม่ใช่แล้วมันมีทั้งนั้นเลย อุ้ย โอ้โหตายเลย เฮ้ยโอ้เฮ้ยทำไมผมไม่กดกระโดดวะเมื่อกี้ แม่งกดกระโดดไม่ทันเมื่อกี้ ช้าไปหน่อยโทษที อะเฮือ อะเฮือตาย ยิงกันโหดจังวะ <laughs> ยิงกันโหดมากเลยมาครับวิ่งขึ้นหอเหมือนเดิมเลยปะ ด่วนเลยนะครับ มีคนตามหลังมาเยอะหรือเปล่าปาช็อกบอมไปก่อนนะครับหน้าสั่นไปเลย ปาควันไป มาครับผม วิ่งขึ้นไปโอ้โหแต่ละคนวิ่งช้ามากนี่ต้องเจอผมวิ่ง ปุ๊บตั้งไอวอลปิดด้านหลังโอ้โหมึงก็อุตส่าห์วิ่งขึ้นมาเนาะ ข้างบนมีไหม หรือเปล่ามีไหมมีไหมไม่น่ามีปะลงข้างล่างกัน เพื่อนโดนไอวอลครับผมขึ้นมาไม่ได้ <laughs> อุ้ยตกไอ้เหี้ยเอ้ย ตกจนได้เลยกู โอเค น่าจะปลอดภัยนะครับตรงนี้ มันมีลองหนอยู่ด้านหน้า น่าจะโดนยำอยู่นะครับ เฮ้ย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 เห็นลางๆอยู่แวบๆ เดี๋ยววิ่งไปหายิงดีกว่าปะ ไปเพื่อน ปึ๊บเอามีเพื่อนอยู่ตรงนี้ด้วยโอเค เฮ้ยตกไอ้เหี้ยเฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไปดีกว่า ไม่ปลอดภัยแล้วตรงนี้ ไปตรงอื่นดีกว่านะครับ ก็คือมันมาอีกแล้ว ไปไหนแล้ววะ ฝากด้วยแล้วกัน เฮ้ย คีย์บอร์ดผมเริ่มจะพังแล้วว่ะผมเริ่มกดปุ่มไม่ได้แล้ว อีกนิดเดียวก็ใกล้พังแล้ว ตายยังวะไม่ตายสักทีวะไอ้เหี้ยโอเคเพื่อน thank you very much กูไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยคีย์บอร์ดเริ่มจะพังแล้ว ปุ่มแม่งเริ่มกดไม่ติดแล้ว เต็งมาก เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว เริ่มเล่นลำบากแล้วครับผม ขึ้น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 ก่อนเลย หนีก่อนโอเคตรงนี้ปลอดภัยนะครับเอ้ยผมรอดมาได้ไงวะ ตัวดูดมา ตรงนี้โนดูดนะครับเล่นดูดไม่ได้เล่นดูดไม่ได้นะเอ้ยไอ้เหี้ยเกือบแตกเลยกู เรียบร้อย double kill เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย แตกไป thank you เพื่อน thank you very much ไปแล้วไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมเริ่มเล่นไม่สะดวกแล้วคีย์บอร์ดกากมากไอ้เหี้ยปุ่มพังไอ้สัตว์ <laughs> มาผม โอ้โหผมโคตรเกลียดไอ้ปืนบอมรัวตัวนี้เลยนะที่ยิงออกมาเป็นหัวมัมมี่เนี่ยนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มาได้ระเบิดเกรียนมาคืนแล้วเว้ย โอ้ยบอมเชี่ยนี่เป็นทุกบอมเลยไหมเนี่ยไอ้บอมที่มันเป็นติดแขนเนี่ย น่าจะเป็นทุกกระบอกเลยมั้ง เอ้าตรงนี้มีแตกไป ผมลงไปเก็บได้ไหมเอ้ามันไม่ใช่กล่องกระสุนนี่หว่า
แค่ตัวแม่งบักมึงเอาพกยิงไป ตัวบักตัวบัก
เอาตัวมันบั๊กเหรอเอาตัวบั๊กเฉย
ออกพกยิงหน่อยพกยิงหน่อย
เฮ้ยกระเด็นไปไหนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผีเป็นมาผีเป็นมายิงช่วยเพื่อนแล้วไปลองหนลองหน มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วไอตัวบักมาแล้ว
คือมันบั๊กตัวเนี่ย ตัวมันบั๊ก
ที่กูล่วง
บั๊ก damage เฮ้ยแล้วใครบังกูเนี่ยไอ้เหี้ยตกเฮ้ยโดนเลยเหี้ยเอ้ย แตกไปดิยัดเข้ ไข่แม่งบังอยู่ด้านหลังผมวะเดี๋ยวขอเล่นรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวพอเลยนะครับผมโอเคปะเราอยู่ที่หอนะครับปะขึ้นข้างบนเลย คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หมอกควันไป ปลาแม่งมั่วเอ้าใครแม่งบังอีกไอ้เหี้ยมองไม่เห็น ออกจากที่นี่ก่อน ปะผมว่าข้างบนมีเป็นแน่หรือเปล่า ชุลมุนวุ่นวายอยู่ครับข้างบน นี่ผมแอบข้างล่างแม่งเลย คงจะไม่มีใครแบบ กระโดดลงมาเจอผมหรอกมั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพื่อนลงมาตรงนี้เด้ มาอยู่ด้วยกันสองคนนี่แหละ ข้างบนมันวุ่นวายนะครับอยู่ไปก็ไม่รอด อยู่กันตรงนี้ดีกว่า โคตรแม่แฟด <laughs> ผมว่าข้างบนแม่งปลาแฟด แบบปลากันเยอะอะ ไปล่องหนล่องหนไปล่องหน ก็พร้อมลุยอะครับตอนเนี้ย มึงลงมาเถอะ มันลงมาแล้วทุกคนกูแตกอ้าวไม่แตกเว้ยรอดได้ไงวะเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย double kill โทษทีบอมผมแรงกว่า มันต้องกระจายกันอยู่เว้ย เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แตกไปไอ้เหี้ยเฮ้ยล่องหนมาอีกแล้ว แตกยัง แตกแล้วนะครับหายแล้วเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว มันจะใช้ step ผมครับมันจะใช้ step ผมครับ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ยิงมันเลยข้างล่างแต่กระสุนก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน สัตว์กระเด็นไปไหนแล้วเนี่ย ระวัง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  มันจะค่อยๆกระดึบกระดึบลงมานี่ไงมันมาแล้ว เอ้ยมาแล้วไอ้สัตว์โอ้โหเพื่อนแตกไอ้เหี้ย แตกหมดเลยได้หอ ไหนสี่คน ได้หอแตกหมดแล้วครับ นี่ไงเอ้าไอ้เหี้ยไม่โดน ไม่โดน อีกรอบหนึ่งได้ไหม นี่ไงเผื่อโดน <laughs> เลิกพยายามพอเลย เดี๋ยวขอเต้นเพิ่มเลือดก่อนนะครับเรียบร้อยครับบีแตกครับผมแตก แตกหมดครับผมโอเค ไป ก็ เดี๋ยวผมขอพอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ